โรค Sporotrichosis เนี่ยนะครับคือโรคติดเชื้อรานะครับบริเวณผิวหนังชั้นลึกนะครับโดยเกิดจากเชื้อราที่มีชื่อว่า Sporothrix schenckii นะครับซึ่งเป็นเชื้อราสองรูปนะครับโดยมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้ตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมนะครับโดยเราจะแบ่งเป็นสองรูปแบบหลักๆนะครับคือหนึ่งราสายโดยราสายเนี่ยพบที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับซึ่งอาจจะพบได้ตามสิ่งแวดล้อมเช่นดินปุ๋ยหรือว่ากิ่งไม้ครับแบบที่สองนะครับคือแบบยีสต์แบบนี้เนี่ยจะพบที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับซึ่งเป็น รูปร่างที่พบได้ตามอุณหภูมิของร่างกายของคนหรือว่าสัตว์นั่นเองครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับโรค Sporotrichosis เนี่ยจะก่อโรคได้สามรูปแบบหลักนะครับแบบที่หนึ่งก็คือก่อโรคบริเวณผิวหนังนะครับแบบนี้เนี่ยจะพบรอยโรคเป็นแผลหลุมหรือว่าเป็นก้อนนะครับบริเวณผิวหนังนั่นเองนะครับแบบที่สองก็คือมีการลุกลามเข้าสู่ระบบน้ำเหลืองนะครับแบบนี้เนี่ยเมื่อมีการตรวจร่างกายอาจจะพบต่อมน้ำเหลืองที่มีขนาดขยายโตกว่าปกตินะครับแบบที่สามนะครับคือมีการลุกลามของตัวเชื้อเนี่ยเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตแล้วก็อาจจะมีการแพร่กระจายไปยังบริเวณอื่นๆนะครับเช่นปอดหรือว่าตับได้นะครับหากพบการลุกลามเข้าสู่ระบบน้ำเหลืองหรือว่าระบบไหลเวียนโลหิตเนี่ยการรักษานะครับจะยากกว่าปกติครับ สำหรับการวินิจฉัยโรค Sporotrichosis นะครับสามารถเริ่มต้นได้ด้วยการคัดกรองการมีเชื้ออยู่นะครับโดยการตรวจเซลล์หรือว่าการตรวจชิ้นเนื้อนะครับจากตัวอย่างเนื้อเยื่อร่างกายของสัตว์ที่ต้องสงสัยนะครับโดยอาจจะพบลักษณะของยีสต์นะครับจากตัวอย่างนั้นแต่ว่าวิธีการที่ถือได้ว่าเป็นวิธีมาตรฐานในการวินิจฉัยโรคนะครับคือการเพาะเชื้อราทางห้องปฏิบัติการนะครับซึ่งอาจจะนำไปสู่การทดสอบความไวรับต่อยาต้านเชื้อราได้อีกด้วยนะครับซึ่งการทราบถึงความไวรับต่อยาต้านเชื้อราเนี้ยจะเป็นประโยชน์ในการวางแผนการรักษาที่เหมาะสมที่สุดกับสัตว์ป่วยรายนั้นครับ สำหรับการรักษาแมวที่ติดเชื้อ Sporotrichosis นะครับสามารถรักษาได้ด้วยการให้ยาต้านเชื้อรานะครับโดยยาที่นิยมให้เนี่ยคือยาที่มีชื่อว่าอิทราโคนาโซนะครับโดยระยะเวลาในการรักษาเนี่ยจริงๆแล้วค่อนข้างนานนะครับอาจจะนานถึง หกถึงสิบสอง เดือนเลยนะครับ แน่นอนครับระหว่างทำการรักษาเนี่ยก็แนะนำให้พาน้องแมวนะครับมาพบสัตวแพทย์เป็นประจำเพื่อมีการปรับแผนในการรักษานะครับรวมถึงมีการตรวจเลือดนะครับเพื่อประเมินผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านเชื้อราด้วยนะครับเช่นการตรวจประเมินตัวของค่าตับเป็นประจำครับ โรค Sporotrichosis เนี่ยนะครับสามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับจากการรับเชื้อ Sporothrix schenckii ผ่านบาดแผลบริเวณผิวหนังนะครับโดยอาจจะเกิดจากการโดนสัตว์ที่มีเชื้อเช่นแมวกัดหรือว่าข่วนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งละอองฝอยนะครับผ่านเยื่อบุอ่อนเช่นเยื่อบุตาเนี่ยก็สามารถติดได้นะครับหรือว่าอาจจะเกิดจากการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมนะครับเช่นอาจจะโดนดินปุ๋ยที่มีเชื้ออยู่นะครับหรือว่ากิ่งไม้ทิ่มแทงก็ได้เมื่อมีการติดเชื้อแล้วเนี่ยจะ ก่อโรคเริ่มต้นบริเวณผิวหนังก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีการลุกลามเข้าสู่ระบบน้ำเหลืองนะครับแล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิต จนถึงขั้นเสียชีวิตได้ครับหากเกิดรอยโรคขึ้นเนี่ยในคนจริงๆแล้วค่อนข้างคล้ายคลึงกับในแมวเลยนะครับโดยอาจจะพบ บริเวณผิวหนังเนี่ยเป็นแผลหลุมนะครับหรือว่าเป็นก้อนอาจจะมีการลุกลามเข้าสู่ระบบน้ำเหลืองหรือว่าเข้าสู่ระบบไหลเวียนโลหิตได้เลยนะครับดังนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะมีการจับกับแมวที่ติดเชื้อเนี่ยเท่าที่จำเป็นเท่านั้นหากมีความจำเป็นก็ควร สวมถุงมือยางนะครับชุดป้องกันต่างๆให้ครบหลังจากที่สัมผัสเสร็จเนี่ยก็ล้างมือนะครับด้วยน้ำสบู่แล้วก็แอลกอฮอล์ทุกครั้งนะครับ หากเกิดรอยโรคใดๆบนร่างกายเนี่ยก็แนะนำให้รีบไปพบแพทย์พร้อมกับแจ้งประวัติอย่างละเอียดนะครับว่าเรามีการสัมผัสนะครับกับแมวที่มีเชื้อ Sporotrichosis ครับ